คุณผู้ชมวันนี้จะรีวิวนะครับอาหารที่สั่งผ่านแอป Delivery นะครับวันนี้สั่งผ่าน Robinhood นะครับเพราะมีโปรโมชั่นส่งฟรีนะครับ แล้วก็สั่งร้อยหนึ่งนะครับลบ เอ เอส นะครับโอ้ยขอโทษครับอืม ลบ เอ เอส ร้อยหนึ่งลดอีกห้าสิบบาทครับวันนี้เราสั่งจากร้านที่ชื่อว่าร้านบารอกัสสาขาสาม นะฮะชื่อร้านแปลกดีนะเนี่ยเราก็เลยดูเออน่ะอยากอยากกินเนื้อก็ดูร้านอิสลามครับอยู่ไหนครับอยู่นักหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองหกสะพานสูงครับเปิดตั้งแต่เปิดทุกวันเดือนหกโมงเช้าถึงบ่ายโมงนะครับ ร้านนี้นะครับผมมีเมนูอาหารน่าทานหลายอย่างก็เลยลองสั่งมาดูมีข้าวเนื้อแดงห้าสิบบาทก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้ไก่ผมไม่ทานเลยนะเป็นเกามีข้าวเนื้ออบข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้ออบข้าวมันเนื้ออบซุปเนื้อซุปหางวัวโอ้เลิศนะครับข้าวเนื้อแดงข้าวไก่แดงนะครับน้ำส้ม นะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี้ครับอาหาร นะครับร้านนี้ครับข้าวแยกผักมาด้วยเนาะแล้วก็มีน้ำซุปให้อันนี้น้ำจิ้มมีน้ำซุปให้มีน้ำอันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มข้าวหมกนะครับมีน้ำซุปให้อย่างละหนึ่งมีผักนะครับ นี่ครับอันนี้คือข้าวเนื้อแดง นะครับข้าวเนื้อแดง มีเนื้ออยู่กี่ชิ้นนะหนึ่งสองสามสี่ห้านะห้าชิ้นกุนเชียงสามไข่หนึ่ง ห้าสิบบาทอ่าราคาแรงเหมือนนะถ้าเราไม่ได้ส่วนลดนี่ก็ไม่นะฮะอันนี้ข้าวหมกเนื้ออบครับอู้น่าทานไหมครับมีมะเขือเทศลงมาเดี๋ยวดูซิมีกี่ชิ้นนะอยากรู้จังเลย นี่นะครับคุณผู้ชมเนื้อมีเนื้ออบอยู่ มีให้มาสี่ชิ้นนะครับหนึ่งสองสามสี่สี่ชิ้น อู้ราคาแรงเหมือนกันนะร้านนี้นะอิสลาม นะฮะราคาแรงจังนะครับห้าสิบบาท อันนี้คือข้าวนะครับข้าวเนื้อแดง ไม่มีอะไรเนาะมีน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มในข้าวแค่นี้ฮะเห็นไหม น้ำจิ้มข้าว นะครับเนี่ยแล้วก็มีกุนเชียงกุนเชียงไก่เชียงไม่ใช่กุนเชียงกุนมันหมูไก่เชียง สามแว่น ไข่แดงไข่ไข่ต้มนะครับก็มี เนื้อแดงเห็นไหมครับเนื้อแดงมีประมาณกี่ชิ้นเองเนื้อแดงสี่ห้าชิ้นนะครับ นะครับอย่างห้าสิบบาทครับร้านนี้นะครับเดี๋ยวลองชิมซิครับว่ารสชาติจะผ่านไม่ผ่าน ครับคุณผู้ชมเราชิมนะครับข้าวหมกรสชาติก็ หอมดีนะครับรสชาติกลางๆกำลังดีนะครับ นะครับน้ำซุปก็ จืดๆนะครับน้ำซุปนะนะนะครับ ร้านนี้ก็รสชาติใช้ได้นะครับปริมาณคุณผู้ชมดูเอาแล้วกันนะครับว่า ถ้าอย่างละห้าสิบบาทนะครับรับได้ไหมราคานี้นะครับ นะครับรับได้หรือเปล่าราคาห้าสิบบาท อืมถ้าไม่มีส่วนลดนะนะอืมส่วนใช้ส่วนลดนะ เหลือไปอย่างละยี่สิบห้าบาท ก็เลยไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับผมเป็นคนชอบกินเนื้อนะ <laughs> ไก่ไม่กินเป็นเกา นะครับ ร้านไหนดีแล้วก็อวยร้านไหนห่วยแล้วก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองนะครับขอบคุณและ สวัสดีนะครับที่ติดตามและรับชมขอบคุณสวัสดีครับ